ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารการวิจัย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาการขอรับการสนับสนุนเงินรางวัล ในการเผยแพร่ผลงานวิจัย การพิจารณาปรับปรุงประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีปฏิบัติการ ในการส่งข้อเสนอโครงการวิจัย และอัตราการจ่ายเงินสนับสนุนวิจัย การพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง การรับข้อเสนอโครงการวิจัย เพื่อพิจารณาให้ทุนสนับสนุน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะกรรมการพิจารณาการกรองข้อเสนอโครงการวิจัย การพิจารณาการขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณทุนวิจัย กับประเทศมาเลเซีย และการพิจารณาการขอความอนุเคราะห์ทบทวนการพิจารณาการขอรับการสนับสนุนค่าธรรมเนียมตีพิมพ์บทความวิจัยจำนวนหนึ่งราย